สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS แอร์พอร์ตลุคโดนแกง เมื่อจีซู BLACKPINK จัดเต็มแฟชั่นฤดูหนาวก่อนพบว่าถูกหลอกบลิ้งเตรียมรับโทษเมื่อจีซู blackpink สวม padding ลงจากเครื่องบินแล้วพบว่าโดนแฟนคลับหลอกว่าเกาหลีหนาวแล้ว แกงกันหม้อใหญ่จนกลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างบลิ้งกับพี่สาวคนโตของวงอย่างคิมจีซูที่ก่อนหน้าจะเดินทางกลับจากต่างประเทศได้มีแฟนคลับบอกกับเธอว่าเกาหลีหนาวแล้วทำให้ศิลปินของเราเตรียมตัวอย่างดีสวม padding พร้อมบีนไหมพรมชนิดที่ว่าลมหนาวห้ามทะลุผ่านตัวกลับบ้าน แต่เมื่อเครื่องบินลงจอดณสนามบินอินชอนทำให้จีซูได้รู้ความจริงว่าเธอโดนบลิ้งตัวแสบหลอกเข้าแล้วซึ่งระหว่างรอรถมารับก็มีแฟนคลับตะโกนถามว่าไม่ร้อนหรอคะจีซูเลยตอบกลับไปว่าแล้วใครคนไหนที่บอกว่าเกาหลีหนาวแล้วคะกลายเป็นโมเมนต์ขำขันที่น่าจะโดนบลิ้งล้อไปอีกนาน แน่นอนว่าโมเมนต์ระหว่างจีซูกับแฟนคลับยังไม่หมดเพราะเธอได้มาไลฟ์คุยกับบลิ้งต่อบนรถใน Weverse ว่าอุตส่าห์ใส่ padding มาอย่างดีเพราะมีบลิ้งบอกว่าตอนนี้เกาหลีหนาวแล้วดีนะที่ใส่เสื้อแขนสั้นไว้ข้างในแถมยังบอกต่ออีกว่าตอนอยู่บนเครื่องบินถึงขั้นเตรียมถุงร้อนเอาไว้ด้วย คราวนี้เลยทำเอาบลิ้งแก้ตัวกันให้ควักว่าจะหนาวตอนดึกๆจีซูของเราจึงเตรียมคาดโทษตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจะเช็คแล้วจะมาบอกอีกที เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าว่ารอบนี้พี่ใหญ่ของเราจะโดนแฟนคลับแกล้งอีกหรือเปล่าถ้าใช่เหล่าบลิ้งได้เตรียมตัวรับโทษจริงๆแน่นอน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ